ถ่ายคลิปไว้อีกรอบ อันเมื่อกี้ไม่ชัดเท่าไหร่
ก็ขอให้มันจบเลย
โอเค เริ่มใหม่ เดี๋ยวไป ใส่ต่อกันนี้ ยาว
โอ้ยเมาส์กระลั่น โอ้โห เออเอ็ม
โอ้ยอ้วนเนี่ยโปรชัดเจนเลย
อืมเนี่ยไปว่าตัวเนี้ยโปร
สามเม็ด
ไอทอมเนี่ย
ฟังเสียงก็
ทอมสตาร์วอร์
มันทอง เอาอะไรไปสู้วะ
เฝ้าอยู่ฐานน่ะจบ
แต่พวกนี้มันไม่น่าจะ
บาเลตแม่งสู้มัน
มันไม่น่าจะเก็บเสียงหรอก
ดูดูมันท
เอางี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูบี
เอามาเดี๋ยวดูดูแท่นให้
เนาะ
เดี๋ยวไปยิงยาแป๊บนึง
ำผม ผมซับผมซับบีนะ
โอเค
พี่การดูอย่างยาว เยสปืนอะไรวะน่ะบาเลต
โดนระเบิดบัก
ท่านไงยาว
เบื่อจังไอ้พวกโปรเนี่ยมันไม่มีปัญญาเล่นหรือไงวะ
ก็แค่อยากลองละมั้งเพราะมันเป็น
สัตว์ไม่โดดมาแล้วเว้ย
ไหวปะ
โดดสามแยกไปแล้ว
มันโหงมาก สามแยก ยิงทะลุกำแพงออกมาเลย
อืม โอ้ย
แอะแอะแอะมีแว็บมีแว็บ
ลั่นลั่นจนคิดคู่จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ใช่คณะ
<laughs>
ไม่ถนัดคณะ
ยาวมายาวมายาวมา
โดดไปแล้วมั้ง เวลาจะหมดแล้วแหละ ได้แล้ว
บันไดบันได
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเติ้ล
อยู่
อุ้ย ข้างหน้าข้างหน้าใส่
บันไดบันไดบันไดสามแยก
ใช่ มันให้เพื่อนดูให้พวกจุดบัง เนี่ยน่าคิด
อืม
อย่างให้พวกยศบังมันมองไว้อะไรเงี้ยแล้วก็บอกกัน
โอ้ยไม่มันคงไม่ดีรู้ดีขนาดนั้นหรอกมั้ง
บอกก็ไม่ทำหรอก
เออไม่ทำหรอก แล้วแล้ว
มันกล้าเติมร้อยสามสอง
โอ้โปรร้อยสามสองนี้เนี่ย
แต่ยศขนาดนี้ปั๊ม เออแล้วใช้ม็อบทำ
พี่การมาแล้วนะมันเริ่มมาแล้วนะ
มันอยู่ในฐานมัน
ไม่ถูก
ไม่มันมันมันอยู่โถงหนึ่งตัว
สัตว์ยิงไม่โดน
เราต้องเล่นเวลาอย่างเดียวมั้งเนี่ยดูท่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะ บีบีบี
ยาวมา
อือหือ
ยาวว่าในตัว
โดดสามแยกสามแยกสามแยกโดดสามแยกแล้ว
แป๊บแป๊บเก็บยาวมา โอ้สองตัวนี่ว่ะ ยาวอีกตัว
ยาวหนึ่งสามแยกหนึ่ง
สามแยกหนึ่งสามแยกโอ้เจ็บ
โอ้ยเวน อืม
ว้าว
บาเลตสองตัว
ยาวนะยาวนะยาวหนึ่งยาวหนึ่งนะ
เจ็บเบื้องหน้าเลยพี่แน็กมันเจ็บมาก
พี่การพี่ พี่การโดดเลยพี่การ
บาเลตคู่ คู่โลก
แม่งยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาเลย
เอ๊ะวันเนี่ยนะพวกบรรดายศเพชรเนี่ย
อืมเมื่อกี้
ของเพชรขึ้นในโป
ตรงข้างล่างแต่ข้างล่างอ่ะ ไม่โปร
สองบ้างสองตัว เดี๋ยวก็ลองส่งตรวจสอบดูนะ
เปิ้ลวายอ้วนทอมทอมสตาร์วอลเนี่ย
อือฮึ
ไอ้อ้วนเนี่ยโปไอ้อ้วนโปไอ้อ้วนโป
โป กับไอหนุมานสามจี ที่ที่เปิ้ลคิดนะนะ
ดอกสองตัวทั้งหมด
มันเข้ามาแล้ว ไอ้แซมทำอะไรวะ
ยาวอีกแล้ว อยู่ขวาขวา
มาแล้วมาแล้ว ฟังอยู่ฟังอยู่ ห้องมันไปทางนู้นแล้ว เอ้ยมันมีสองตัวนี่หว่า <laughs> ยิงจะรู้ดิพี่การไม่ได้
มันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออไหนมาเห็นมือแล้วจะรู้มานั่งแล้ว
นั่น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 
<laughs> เอาเด้เอาเด้ ขยับออกมาก็ตายอ่ะ <laughs>
เอ้ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็บอกตั้งนานแล้วว่ามันอยู่ตรงนั้น
มีนั่งหยอกด้วย
บนโถงบนโถงบนโถงวิ่งขึ้นไปมาตายแล้ว
มันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็บอกตั้งนานแล้ว
เฮ้ยก่อนแท่นก่อนแท่นก่อนแท่น
ไอ้เหี้ยก่อนแน่น
หลังหลัง
หลัง
อุ้ยไม่น่ามันออกพอดีค้าง
เจ็บ
Blue team win.
ถ่ายแป๊บ